ท่านสาธุรณบ,บริษัททั้งหลายท่านลูกหลานที่รักเมื่อวันก่อนหลวงปู่ได,ด้เล่าเรื่องมโหสถบัณฑิตตอนที่พระเจา้าจุนนีพรมทั์กับเจา้าเกวัตเท่าสาราพัดพิษคิดมิดี ไม่ใช่มีร้ายนะมันคิดไม่ดีแต่ว่าคิดร้ายหวังจะทำลายอิสรภาพของคนทั้งโลกให้เป็นแท้เป็นท่ายของพวกมันแต่พวกเดียวแล้วก็หลอกลวง่มเมืองทั้งหลายจงอย่าสู้เมื่อเรายึดได้แล้วยอมไม่ไม,ไม่ไม่สู้รบก,กับเรา ความตำแหน่งเป็นพระราชาก็เป็นพระราชาตามเดิมแต่ว่าเราขอทรัพย์ถินนั้นหลายเป็นพวงเราก็แล้วกันแล้วมันก็คิดหักหลังจะฆ่าพระราชาทั้งหมดโดยชวนมาดื่มน้ำสาบานกันแล้วก็จะเอาอยาพิษใส่เรื่องนี้เพื่ฟังฟังกันไปลูกหลานที่รัก ก็ไม่ต่างอะไรกับเมืองลาวกับเมืองเขมรที่เจ้าพี่เจ้าน้องเจ้าสุภานวง์กับเจ้าอะไรละ่ะเจ้าสุภานวงกับเจ้าสุวรรณภูมาเพื่อเจ้าพี่เจ้าน้องสองเจ้านี้รัศัยความโลภในความเป็นใหญ่ ทะเลาะเบาแวงกันเอาคนอื่นเขาไม่ช่วยชักน้ำเข้าลึกชักสึกเข้ามานค่อยหวังความไม่ใหญ่ในที่สุดคนลาวทั้งชาติตกเป็นท่ายเขาทรัพย์สินต่างๆเขาจะเอาอะไรก็ต้องตามใจเขาและในที่สุดเขาก็เรียงมีตมันดาคน้งหลายกลายเป็นทาส เขาไม่คิดว่าเป็นคนเขาคิดว่าเป็นวัตถุเขาจะใช้อะไรยังไงก็ได้ทรัพย์สมบัติมีเท่าไรเขาก็เอาหมดอาหารเขาก็กำหนดให้กินงานเขาก,กำหนดให้ทำทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีสารภาพลูกสาวใครหลานสาวใครก็ตามเขาก็ตั้งวิธีการขึ้นใหม่แค่วันนอนสามคี อยากจะได้สตรีคนใดไปกกก็ไปกกได้นอนสามัขีว่านอนสองแสงเพราะแสงสว่างมั่งหมายความเจ้าเท่าแก่ๆที่ชนะเอาสาวรุ่นรุ่นเป็นนอนข้างนอนแรมด้วยตั้งแต่อายุทีบสามปีขึ้นไปใช้ได้เพราะอย่างนั้นเียกว่าทำกันแบบสบ,สบายๆเหมือนกับคนลาวคนลาวไม่ใช่คน เป็นอันวันลาวคนดียยนก็ดีเขมงก็ดีเพ่นนี้เพื่อพลาดเพื่อพลาดมา,าอยู่ประเทศไทยบ้างไปประเทศมาเลเซียบ้างไปอินโดนีเซียบ้างไปญี่ปุ่นบ้างไปฟิลิปปินส์บ้างไปอเมริกาบ้างไปกันทั่วโลกไปก็นในความลําบากยากแค้นคิดว่าไปมีอิสรภาพก็พอนี่พระเจ้าจนนุลนีพรมทัตเชื่อเจ้าเกวัต และในเมื่อยึดได้แล้วมันรักษาสาัจจะมอะไรมันตั้งใจจะฆ่าคนทั้งพระราชาทุกประเทศให้ตายให้หมดมันพระราชาตายนายทหารผู้ใหญ่ตายคนที่มีมันสมองตายหมดเหลือตราสดอนธรรมดามันก็ปกครองแบบสบายแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งทรัพย์สินทั้งหลายมันก็เอาหมดคนทั้งหมดก็ต้องตกเป็นทาส โลกหลานที่รักลักทธิประเภทนี้เขากําลังมาประกาศในประเทศไทยโลูกหลานทั้งหลายอย่าเชื่อเขานะว่ามันจะดีมันจะเด่นเวลานี้เราจะกินอะไรแล้วก็กินได้เราจะกินเมลัยเราจะนอนเมื่อไรจะพักผ่อนเมลัยจะเทีเท่ยวเตะเมลัยเขได้ตามความประสงค์แต่หากว่าประเทศของเราต้องตกลงไปอยู่ในเงื้อมมือของข้าศึก อย่างลาวอย่างเขมรและยวนใต้ดูเขาเป็นตัวอย่างเวลานี้ก็ยังมีที่ประเทศไทยก็คล้ายๆกับเมืองวิธีลามหาคนครยังเป็นอิสรภาพอยู่จุดเดียวแต่เราจะไปกล่าวถึงมา,มาเลเซียหรือว่าสิงคโปร์ไม่มีความหมายเพราะเป็นประเทศเล็กนิดเดียว ถ้าประเทศไทยสลายตัวมาเลยถูกเขายึดมาเลยสองประเทศนี้นก็หมดมานั้นเราจะไปขอกําลังของสิงคโปร์และมาเลเซียมาช่วยเราดําหมดหวงังเพราะคนเขามีไม่กี่ล้านคนครั้งเรามีทั้งสี่สิบสี่สิบสี่ล้านคนถ้าคนสี่สิบสี่ล้านคนไม่มีความสามัคคีไม่ชาติของเราก็ต้องเป็นทายเขานาหมด เรามาคิดอย่างนี้ดีกว่าคิดว่าคนไทยเราเราเป็นไทยไม่ใช่ทาสถ้าใครจะนำเราไปเป็นทาสเรายอมตายดีกว่าแต่การตายนี้ต้องตายอย่างคนไทยไม่ใช่ตายอย่างทาสหมายความท้าจะตายก็ต้องสู่กันให้ถึงตายก่อนที่เราจะตายต้องทำลายศัตรูให้ได้ นี่พูดกันตามมาติของชาวโลกนะแต่ฝ่ายพระเขาไม่พูดไปอย่างนั้นหรอกพระเป็นคนเรื่องพระถือเป็นกฎของกรรมแต่ว่าถ้ากรรมไม่แบมันก็ไม่แลเหงกรรมถ้ากรรมแลแบมันก็แลเหงกรรมแต่หมายความว่าถือว่ากฎของกรรมกรรมอย่างเดียวไม่ได้พระก็มีหน้าที่ในการทรงเคราะห์อนุเคราะห์ให้คนมีความสามัคคี ให้คนมีความเข้าใจดีในความเป็นไทยช่วยประครับประคองคนไทยด้วยกันให้มีความสามัคคีช่วยธนุถนองกำลังใจกันให้มีความสุขเมื่อคนที่เขามีคุณเขาใส่บาตรให้กินเขามีความทุกข์พระก็ควรจะบอกบุญกับคนที่เขามีกิน ให้ช่วยคนที่ไม่มีอยากกินคนที่มีความทุกข์ให้มีความสุขขึ้นมาเพื่อรักษาความเปลี่ยนไทยไว้มันถึงยะถูกเล่าเรื่องกันต่อไปทูตทหารที่มโหสถได้ตั้งไว้ประจำเมืองต่างๆเพื่อสูบเพื่อสืบข่าวครา,าวนั้นต่างก็ส่งข่าวไปถึงมโหสถว่าท่านมโหสดบณฑิต ขอได้โปรดทราบว่าบัดนี้พระเจ้าจุนนีพรมทัตผู้ครองอุตรประเาศกรได้ยกกองทัพเข้ายึดนครต่างๆได้โดยสิ้นเชิงแล้วขอท่านบัณฑิตยาได้ประมาทเพราะว่าสักวันหนึ่งข้างหน้าจะต้องถูกกองทัพของพระเจ้าจุนนีพรมทัตย,ยกเข้ายึดยึดเมืองมิศิลามานาครเป็นแน่ ไม่ต้องคิดแล้วว่าหวสดคิดแล้วมโาหวสดบัณฑิตไม่รับข่าวจากทูตทหารเมืองต่างๆจึงได้ส่งข่าวต่อไปว่าท่านยาได้วิตกเลยเรื่องนี้นะฉันเตรียมพร้อมไม่ทุกะการเรียบร้อยแล้วว่าแต่พวกท่านจะทำาะระกันใดยาให้เขาจับได้นะจงยาประมาท นี่ว่าเดีย๋ยวจะเสียทีเขาเป็นอนมตะมโหสถรลอบขอบนี่ถ้าประเทศเรานะมีคนฉลาดอย่างมโหสถแต่ว่าอย่าไปเชื่อไอ้ไอ้คนฉลาดปินปลอนนะตะลบตะแรงพูดไม่มีจังหวจะจจกคนพูดไม่รักษาสัจาจาวจาไอ้คนประเภทนี้เขาไม่ใช่คนฉลาดเขาเรียกคน เขาเรียกอะไรคนกลับกัะหลอกเวลานี้ประเทศเราเถียงกันไปเถีงกันมาไอเรื่องรัฐธรรมน,นูญเวลานี้ที่หลวงปู่พูดนี่มันเป็นเดือนตุลาคม2521แต่เด้ว่าลูกหลานจะฟังเมื่อไหร่ในเรื่องหนึ่งเพราะเสียงนี้มันทึกไว้ไอเรื่องที่จะคิดป้องกันประเทศทำไมคิด คิดอย่างเดียวเถียงกันอย่างนั้นเถียงกันอย่างนี้รัฐธรรมนรูญก็เป็นหนังสือรัฐธรรมนรูนเหมือนก็เครื่องแต่งคือแต่งตัวมันก็เสือ้อมันก็นกางเกงไอการปกครองการอยู่เป็นสุขจะดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่คนเราดูกันแล้วกันคนคนที่เขาว่ารัฐธรรมนรูญไม่ดีเนะี่ยคนนี้มีประวัติเป็นประกรันใดมาก่อนเคยบริหารประเทศมาแล้ว แต่เทาว่าจะทำประเทศให้ล่มจมลกลับมาติอย่างนั้นเตียนอย่างนี้ทำไมยังไม่ดูตัวบ้างถ้าเขาถ้าเขามองหน้าของเขาชนิดเตียวว่าประวัติเดิมเนี่ยก็สร้างความเสียหายอะไรมาบ้างและเวลานี้มาพอเยอะปากพูดวไว้นั่นไม่ดีไอ้นี่ไม่ดีหลวงปู่ว่าไม่มีความจำเป็น รัฐธรรมนูญจะเขียนยังไงก็เขียนไปแต่คอยคนดีซื่อสัตย์สุจริตมีความไม่ประมาทะมะโหสถบัฑิตใช้ปัญญาอย่างนี้ใช้ได้รัฐธรรมนูญไม่มีก็ใช้ได้เมื่อก่อนนี้เขาปกครองกันไม่มีรัฐธรรมนูนเขายังปกครองกันมาได้เป็นอันว่าพระเจ้าจุลน,นีธมพมทัตยกกองทัพไปยึดเมืองต่างๆได้แล้ว เอาละอีกคราวนี้เข้าถึงมิถิลาหมานครใช้เวลาเจ็ดปีเจ็ดเดือนกับเจ็ดวันแม้ที่นักเล่นหวยจะไปล่อเจ็ดเจ็ดเจ็ดเท่าน่ะกินหมดก็ได้รับได้อะไรเนะี่ยได้รัเสียสมบัติอย่างนี้ลูกหลานฟังไม่รู้เรื่อง ได้ทั้งเมืองได้ทั้งสมบัติในเมืองนั้นนั้นทั้งหมดเว้นไม่แต่กรุงมิทิลามานครยังไม่ได้ยกทัพไปยุธ์จึงปรึกษากับเกวัตโรลีตว่าท่านปุโรหิตบัดนี้เรายึดพระนครต่งางๆไว้ได้หมดแล้วยังเหลือกรุงมิทิลามานครอ,อีกเมืองเดียวเท่านั้น เราเห็นว่าควรจะยกกองทัพไปยึดพนครขอเขาไปเจ้าวิเทหราชน,นกกุงมทีลาอีกท่านจะเห็นเป็นประการใดความจริงในยึดมาได้ทนนะั้งร้อยเมืองแล้วนะอีกเมืองเดียวที่มันกล้วยมันก็เมืองไทยเนี่ยเขายึดกันมารอรอบเหมือนเมืองเราเมืองเดียวสมัยรัชกาลที่ห้าอังกฤษกวางเศศ็จยึดได้รอบเขตประเทศของเรา เรายอมเสียเนื้อเสียหนังไปนิดหน่อยได้วย่ายอมเสียอวัยวะดีกว่าเสียชีวิตเราก็ตั้งตัวไปอิสระภาพเป็นเอกราชไปได้ดูที่ว่าเกวัตจะทำยังไงต่อไปเกวัตบริกราทุนคัดค้านคัานว่าข้าแต่พระหาราชเจา้าการที่จะยกกองทัพไปตีเมืองมิถิลานั้นเห็นจะหนักอยู่ฉลาดไม่กัน <c oughs> ชลาดเมือนกันแต่ฉลาดไม่นักไม่ไม่เก่งนักเพราะว่าในเมืองนั้นมีคนสําคัญอยู่คนหนึ่งคือมโสมหสถเอ็แไหมถ้ามีคนฉลาดเนี่ยถึงแม้ว่ามีอํานาจมากมีกําลังมากเขาก็ไม่กลา้าในเมืองเรานี่มันฉลาดจุกกนฉลาดแกมโกงคนที่ฉลาดดีๆเขามีคนทําดีอับเหงื่อต่างน้ํา งานบริหารกนดีเข้าถึงใบชายชนแต่ไพวกทรชนคนชั่วมันก็ด่าว่าตำหนิตีเตียนเออแปลกไอ้เวลาที่ตัวบริหารประเทศตประเทศชาติจะชิบหายบันไายยังไงไม่ได้คำหนึ่งถึงขออย่างเดียวให้ตัวร่ำรวยเท่านั้นนี่พูดเมื่อสมัยหลายร้อยปีมาแล้วนะ แต่ว่าสมัยบัรชาที่วาตัยนี้เขาคงเย็นดีต้องปู่เป็นพระเสร็จแล้วไม่ได้สนใจเรื่องการเมืองเป็นอนวุวาก็บอกว่าโมโหสถบัณฑิตนิ่ไม่แน่ไว้ใจไม่ได้คนนี้เก่งถือว่าเป็นบัณฑิตคือเป็นคนที่ฉลาดประจาพระราชสำนักเป็นคนมีความรู้แล้วก็ฉลาดอุบายเป็นอย่างยิ่งอีประการหนึ่ง ราชสมบัติในมิถิลานาะมหาคนครก็มีเพียงเล็กน้อยไม่คุ้มกับการที่เราจะต้องเสียกำลังในการรบครั้งนี้แม้จะได้ราชสมบัติมาข้าพระพุทธเจ้ากลิ่นด้วยกล่าวว่าไม่ควรจะยกกองทัพไปยึดเมืองมิถิลา,านามานครตามเหตุผลที่กล่าบทูนมาแล้วพระเจ้าข่านี่เขาจะเล่นดูบายไม่ได้ด้วยเลขอาดีกล ไม่ได้ไดีเมืองก็ดีแตคาถาเขารู้ว่ามโหสถไม่ดิตเป็นคนฉลาดกองทัพถึงแม้ว่าจะใหญ่โตมหาศาลแต่ว่าทํามเมืองนั้นเขาสามคขี่กันแล้วก็มีคนฉลาดเป็นผู้บัญชาการจะทํำยังไงมันก็ไม่สําเร็จมีทางเดียวคือแพ้เหมือนกับนายทหารของเราคนหนึ่งในสมัยที่ไปรบประเทศใกล้เคียง สมัยนั้นเป็นผู้บังคับการกมรมผสมปะทะกับข้าศึกระหว่างกรมต่อกรมรบกันอยู่ได้สามวันยังไม่สามารถจะชนะข้าศึกได้เด็ดขาดแต่ว่าสัธาหายของเราสามารถสังหารข้าศึกได้มากมายวันที่สี่ต่อไปผู้บังคับการกรมคิดว่าจะต้องทำลายข้าศึกทั้งหมดกรมจริงๆได้ใช้กลยุทธ เพียงแค่วันเดียวปรากฏว่าค่าสึเกวตเหลือเลยตายหมดทั้งกรมนี่คนดีของเรามีอยู่แต่ถ้าว่าคนในประเทศไทยที่มีความเป็นใหญ่เขารู้จักคนดีหรือเปล่าก็ไม่ทราบคนดีมีความรู้คนดีที่มีความสามารถคนดีที่มีความฉลาดในประเทศไทยนี่มีเยอะ ไม่ใช่มีแต่จะโงดึกดำบัรคิดทะเยอะทะยานอยากเป็นใหญ่แต่เวลาทีบ่บริหารประเทศไปบ้านเมืองจะจิบหายมันลายยังไงเขาช่าง,งคนประเภทนี้เขามองกันแต่ว่าคนดีมีความสามารถมีความฉลาดทั้งในการทหารในการเมืองคนประเภทนี้ไม่ค่อยจะมีใครมอง ถ้าคนประเภทนี้โผล่ขึ้นมาเขาก็หาว่าเป็นพอันเดกการบ้างละเป็นอะไรต่ออะไรบ้างละให้การปกครองแม้แต่เป็นประชาธิปไตยมันก็เป็นผอันเด็กการคือว่าถือพวกมากถ้าพวกไม่มากก็จ้างเขาเอาเงินของชาติเอาเงินภาษีก่อนเขาลงสระดอนไปจ้างจ้างคนให้ช่อยยกมือมันก็ผันเดกการนั่นแหละแปลว่าเป็นการพอันเด็กการแบบการจ้าง อานี่มันเรื่องของการเมืองจะไปยุ่งเลยแต่บอกให้ลูกหลานฟังเขายกมือทีราคาเท่าไรพระราชบัญญัติสำคัญสำคัญเขาตีราคามือกันให้เท่านั้นก็ยกมือฝ่ายที่เสียไม่ได้เสียเงินกระเป๋าของตัวเองเป็นเสียเงินของพวกเราเอาเงินของเราจ่ายเพื่ออำนาจของเขามันจะมีประโยชน์อะไร อย่างนี้ถ้าเป็นพระเดชเสียจริงๆยังดีกว่าไม่ต้องเบือเงินมากมายอย่างสมัยจอมพลสฤษดิ์บริหารประเทศใครๆเขาว่าท่านไม่ดีแต่เวลานั้นปรากฏว่าประเทศชายก็รุ่งเรืองเงินก็อุดหนาฟ้าข้างความสงบสุขก็มีมากคนที่เขาว่าไม่ดีไม่ดีนะไอ้คนดีทําได้อย่างเขาหรือเปล่าก็เป,เปล่า เอากันต่อไปท่านกล่าวว่าบรรดาพระราชาเมืองต่างๆที่ถูกยึดตัวมาอยู่ในที่นั้นโดยต่างก็สนับสนุนที่จะยกกองทัพไปยึดราชสมบัติในกรุงมิถิลาเมื่อได้แล้วจะได้ทำวิธีดื่มน้ำชัยบาลฉลองชัยนาพระทีความจริงมันก็เมืองก็จ้อยร่อยเท่านี้ตีมอไรก็ได้ เราต้องร้อยเมืองนี่มันเมืองเดียวนี่เกวัดประิ์ก็ยังทูลยืนยันห้ามปราบไม่ยอมให้ยกยกทัพไปยึดหมายบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ไอ้กรุงมทิลามาหานครไม่ได้ถ้าเรายึดเขาก็ไม่แน่ว่าเราจะยึดเขาหรือว่าเขาจะยึดเราอีาตอนนี้ตามาข้อเรื่องท่านบอกว่าทำลายวิธีดื่มชายบาล ท่านกล่าวว่าพระเจ้าจุนนีทรงเห็นด้วยกับโรหิตที่จะไม่ยกกองทัพเข้าไปยึดกรุงเมืองกรุงมิถิลาจึงได้พากันปรึกษาขโรหิตว่าไอ้นี่เราจะทำยังไงต่อไปเมื่อตีเมืองต่างๆนี้แล้วสมความตามที่เราปรารถนาที่เราตั้งใจไว้นี้ ท่านเกวัดบริหิจึงกราบทูลว,ว่าขอเดชะควรเตรียมพิธีดื่มน้ำชายบาลสังหารพระราชาพวกนี้ให้หมดมันไม่เอาเขาแล้วสิมันนะเจ้าจอมเกเจ้าเท่าสารพัดพิธีมันเอาเขาแล้วพระเจ้าจุนนีจึงได้สรงมอบให้บรหิตเป็นผู้จัดทาพิธีดื่มน้ำชายบาลบริหิจึงได้ตกแต่ง พระราชทิยานได้ให้ราชเสวกเตรียมสุราไว้ประมาณ 1, หนึ่งพันไหตลอดจึงของบริโภคให้จัดไว้อย่างพร้อมเพียงหมายเพียงพอบรรดาทูตทหารก็มโหสถที่ตั้งไว้ก็ส่งข่าวการเตรียมดื่มน้ำชัยบาลของพระเจ้าจุน,นันพระมทั์ให้โมโฮทสดสาบ โมโหโสดก็ยังได้ทราบจากนกแก้วแสนรุ่ยว่าสุราที่เตรียมไว้นั้นเจือยาพิษลงไปด้วยเพื่อทำลายพระราชาทั้งร้อยเอ็ดพระองค์โมโหโสดจริงกำชับทุดว่าถ้าหากทราบวันที่จะทำพิธีเดื่มสุราแน่นอนเมาาื่อไรขอให้ส่งข่าวไปให้ทราบ พูดเมือ่อทราบความกหนดวันแน่นอนและจึงได้ส่งข่าวไปให้มโหสดทราบสำหรับมโมโหสถตริว่าเราควรจะเป็นที่พึ่งของพระราชาทั้งหลายเหล่านั้นเห็นไหมประชาชาต่างๆในความจริงต้องการยะยึดเมืองมิเทลามหานครแต่ได้ว่าบัณฑิตคือมโมโหสถกลับคุยความเมตตาปราณี หวังจะช่วยประชาชนทั้งหลายนี้ให้พ้นภัยท่านคิดว่าเราจะควรจะช่วยประชาชนทั้งหลายเหล่านั้นไม่ควรที่ต้องมาสิ้นพระชนพราะเหตุเพียงเท่านี้เลยเมื่อดำริดังนี้แล้วจะเรียกทหารที่เป็นสาชาติพันคนคําว่าสาชาตินี่็เพื่อนเกิดร่วมกันที่พ่อเลี้ยงไวน้น่เกิดวันเดียวกัน ทาเรสายชาติสหไปร่วร่วมลวกับนะเกิดร่วมวันเดียวกันมาพันคนเข้ามาไปชมเมื่อไแจ้งว่าสหายที่รักทั้งหลายเราขอร้องให้พวกท่านได้ช่วยทำประโยชน์สำคัญทกอย่างหนึ่งหวังว่าพวกท่านคนจะร่วมมือในการนี้เป็นอย่างดี บรรดาทหารนักหลายก็ถามว่าท่านบัณฑิตแจ้เพ่อให้พวกข้าพเจ้าทําอะไรขอให้ท่านจงบัญชามาเถิดพวกเราพร้อมที่ทําตามทุกอย่างนี่แต่ความพร้อมเพรียงมันมีที่อย่างเดียวมากน้อยไม่สําคัญคนถ้ามีความสามคัคคีมีความสาม,มารถมีความฉลาดคนน้อยก็ชนะคนมากได้ ฟังต่อไปท่านมโมโหสูสจึงบอกว่าเราขอบใจพระท่านมากกิจที่จะขอร้องนี่พระท่านให้ท่านทำก็คือเราได้ทราบจากสายรับของเราทรงข่าวมาว่าพระเจ้าจุลน,นีพมทัตแห่งอุตรปรญจารานครได้ตกแต่งพระราชวิยานเพื่อใช้เป็นสถานที่ทำพิธีดื่มน้ำชัยบาล เตรียมสุราประมาณพันไหให้ประราชาร้อยเอ็ดนครดืม่มในวันนั้นพระท่านยมพากันไปที่พระราชวิทยานของพระเจ้าจุนนีทำลายวิธีดื่มน้ำชายบันเสียโดยหาเรื่องเถียงกันทะเลาะก,กันกับพวกขลิการที่มาเตรียมการอยู่ในพิธีนั้นและก็ส่งเสียงโหร้องอารวาส ทบตีหายสุลาให้หมดตลอดจนตั้งของบริโภคก็ช่วยกันเอาไปเททิ้งให้หมดอย่าให้นำมาบริโภคได้เสร็จแล้วให้ส่งสัญญาณร,รวมพวกโดยเร็วเมื่อพร้อมกันแล้วก็ให้ประกาศข่าวว่าพวกเราเป็นทหารของมโมโหสถบัณฑิตแห่งเมืองกรุงมิถิลามหานครหากใครกล้า ไม่กลัวตายก็จงเข้ามาจับพวกเราเสร็จแล้วก็เดินกลับมาอย่างเป็นระเบียบนี่กิจที่เราขอร้องให้พวกท่านทำให้พวกท่านทำไม่เอาเรื่องเอาเรื่องนี่คนพันคนเนี่ยเข้าไปทำลายพิธีกรรมคนนับเป็นล้านล้านคนต้องคิดนี่ต้องคิด ก็พระราชาพันร้อยเอ็ดคนเนี่ยจะต้องมีลูกน้องไม่น้อยกว่าสองสามร้อยคนต้องคิดดูแล้วกองทหารองพระเจ,จนน้าจุนนนีอีกเท่าไหร่แต่ดูต่อไปว่าคนแค่พันคนจะไปโคเข็งคนที่มีกำลังมากกว่าเขาจะกลัวหรือไม่กลัวฟังต่อไปนะเมื่อทหารพันคนรับบัญชาญแล้ว ต่างก็ทำความเคารพมโหสถแยกกันไปเตรียมอาวุธนัดพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งแล้วจึงได้เดินทางออกจากกรุงมิถิลามุ่งไปสูพ่พระเทวทิยานครว่าเจ้าจุนนีเห็นสเวกชัยของราชาราชา้รอยเอ็ดพนครยกขึ้นเป็นแถวเห็นไยสุร,ราและของบริโภคตั้งอยู่เรียงราย ยิงตรงเข้าไปบรรดาข้าราชการนี้ควบคุมอยู่ที่นั้นก็ห้ามกอนี้อย่าเข้ามานะเขาจะเรียงพระราชากันแต่วันดาทหารคนนั้นก็ไม่ยอมนไม่ยอมให้ทหารคานั้นหมายความทหารของเขาก็ไม่ยอมให้ทหารมโหสถเข้าไปถ้าเกิดเถียงทะเลาะกันมีการใหญ่ ทหารพันคนก็หัวร้องทุบตีหายสุราของบริโภคจนหาดีไม่ได้เสลลร็จแล้วก็ประกาศให้รู้ว่าพวกตนเป็นทหารขมหโ,โหสถบัณฑิตโอ้โหเอาไปแล้วเพราะนี่ท่านหลายจงทราบว่าเราคือทหารขมโหสถบัณฑิตที่จะมาปราบปรามคนทุจริตคิดฆ่าพระราชาทั้งร้อยเอ็ดพระอ จงทราบว่าความประสงค์ของท่านมันไม่ใช่ความลับพวกเราอยู่ถึงกรุ่มมิลลามานาครยังทราบความยอกย้อนของเจ้าเกวัดกับพระเจ้าพรมนีเจจุลนีพรมทัตนหนแม่ยิงได้าพาต่างาพามาต่างยกโภกมากําจัดคนผ่านถันดานยาบที่ไม่มีความซื่อสัตย์สิทธิ์ไร้สัจธรรม ของคนดีการที่ประกาศตนว่าเป็นมิตรไมตรีสิ่งกันแกันนั้นมันเป็นวิธีหลอกลวงเท่านั้นพวกเราเป็นทาหารของกรุงมิถิลามหานครมีมโหสถบัณฑิตเป็นจอมทัพเราทํางานเสร็จแล้วขอลากลับสวัสด,ดีเพื่อนแล้วเขาก็เดินพากันกลับไม่เวลลาย่งนาที ได้ความตามหนังสือในตอนนี้ว่าเมื่อทราความทราบถึงพระเจ้าจุนนีพระทัตก็ทรงพิโรธกโกรธมากที่ถูกทหารแห่งกรุงม,มิศิลามหานครมาทำลายพิธีของพระองค์แล้วก็ทำให้สุราที่เจือยววัิยาพิษประกอบไว้เสียไปหมด และการที่จะฆ่าพระราชาทั้งร้อยเอ็ดพระนครก็ต้องเสียวิธีไปจะต้องเสียวิธีไปอรมบรรดาลูกหลานทั้งหลายที่รักต่อแต่นั้นไปพระเจ้าจุนนีพรมทัตจะทําเป็นประการใดต่อไปเอาไว้ฟังกับวันหน้านะเพราะว่าวันนี้มันหมดเวลาเสียแล้วก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผล,ผล จงมีแด่บรรดาแต่มพุทธศาสนิกชนในโลกหลานที่น่ารักทุกคนสวัสดี